สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้าตายายสุขทุกคนครับ พอกัน วันนี้ ยี่สิบสี่ พร้อมครับ ผู้ใหญ่ใจดี ทางกทม นะสำหรับเลขเพิ่น เป็นห่วงช่อง งานก็ปิดช่อง นะส่วนที่ทำมาได้ ก้ม ฝ่าฟันอุปสรรคเฮ็ดมาเก้าเดือน นะครับโดยที่ เฮ็ดตามภาษีภาษาลำพัง ผู้เดียว นะครับเก้าเดือน เก้าเดือนเวลาเก้าเดือนส่วนที่ผ่าน กดได้ นะครับแต่เฮาบ่ เฮ็ดคลิปต่อเนื่องก็ย่านเขา ย่านเขา ปิดช่องเฮา ยามมันมีปัญหาสินะพี่น้อง เราเลยต้องลงคลิป
กินแรงคน
ยังบ่มีนะ นั่งถ่ายกินข้าวนำเพิ่นอยู่ บ่ อืม อืมใส่ประคองอยู่ ต้อง ต้องใส่ประคองแล้วเอามาดึก เอาพี่น้อง ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ อืม สำหรับตัวเลขของเพิ่น ไม่มีสามตัวไม่ถูกลอตเตอรี่ ไม่ถูกหวย งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ ให้ ศูนย์ ให้สี่ให้เจ็ด นี่เด้อ พี่น้องงวดที่ผ่านมา หลักฐานเก่าอยู่ในช่อง พี่น้องย้อนเบิ่งเพราะว่าแอดลงคลิป สี่ห้าคลิปนึงหรอกสี่คลิป อย่างหลายสี่ห้าคลิปนี่เราว่าแอดป่วยลงบ่ได้หลาย งวดนี้ก็สิลง อ่าน้อยๆคลิป รับโอเคยทำได้รัฐบาลไทย ผมกำลัง ติดต่อเพิ่นอยู่พี่น้องให้เพิ่นโทรมาทางเบอร์นี้ ไทยได้เจ็ดสองแล้วก็อาจารย์นาง นะครับ หลักฐานที่ นะเพิ่นให้ศูนย์ก็ออกศูนย์ห้า ให้เจ็ดก็ออกเจ็ดเจ็ดพี่น้อง นี่คือ ผู้ใหญ่ใจดี ทางกทม อ่ะเอาสู่กันฟัง อืม เสียงหลวงพ่อสวดทวนๆอยู่ก็คือ เพิ่นสวดที่จำ ญาติทั้งอีเม นั่นมาคุณถือคุณ เพิ่นเสียชีวิตเมื่อคืนนี่ เออตายอีกแล้วพี่น้องบ้านข่อย ตายอีกแล้ว ท่านตายหนึ่งมีสอง ตายสองมีสาม เป็นจังซั่น เดือนที่ผ่านมาตายสามตายสี่ไล่ๆกัน แอดก็ สู้ไป สู้ไปสู้ไป อ่า ฮอดเมื่อใดก็ฮอดเมื่อนั้นแหละพี่น้อง ลำบากอยู่เรื่องความลำบากลำบากหลาย อ่า บ่อยากฮ้องอยากไห้ว่าล่ะพี่น้อง โอ้ย กินหยังก็ค้าน หาอยู่หากินเอา อืม ยังเงินจะลุกปิดไฟ ลุกบ่ได้มัน มีแห้งจะลุก โอ้ยนั่งสวดจะลุกได้ดากก็เจ็บเพราะดาก เอาเอาง่ายๆซะ เดี๋ยวน้ำมากินนี่ก็ย่างทีละคืบสองคืบเมื่อย ใจจะขาด น้ำก็เปิดบ่ได้ <coughs> มือว่า มือคนพิการ มันเปิดน้ำบ่ได้มันแข็งก็ลำไม้ ตรงนี้ก็กินข้าวบ่ได้ทั้งไข่ ไข่แต่วันที่สิบเก้ามา มาก็ ก่อนนี่ก็เมื่อวาน เก็บลูกกระโปง ปวดแห้ง กินยาแก้อักเสบ กินยาหมอ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนที่ยังฝนที่ตกเลยพี่น้อง ลมก็พัดดีดี เอาได้เวลาเวลา เลขผู้ใหญ่ใจดีทั้งกทม แล้วขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับไม่มีสามตัวนี้ บ่ถึงลอตเตอรี่พี่น้องเลขเพิ่นเข้าดี สำหรับเลขเพิ่น วาดจักงวดพี่น้อง เลขเพิ่นงวดก่อนเพิ่นให้ศูนย์ ออกศูนย์ห้า อืม แล้วก็ออกเจ็ดเจ็ดอันนั้นให้เจ็ดกับสี่กับศูนย์ งวดนี้ เพิ่นก็ให้สามตัวคือเก่า นะครับ สามตัวเหมือนเดิม นะ สามตัวเหมือนเดิมมันมีตัวใดเนี่ย เอา สามตัว มีศูนย์มีสามมีหกพี่น้อง มีศูนย์มีสามมีหก นะครับ เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเลยพี่น้อง นะพร้อมก็จับคู่ให้พร้อมนะพี่น้องเด้อหลักศูนย์ก็อยู่หลักศูนย์หลักสามอยู่หลักสามหลักหกก็อยู่หลักหกสำหรับ ผู้ใหญ่ใจดีขาดสามตัวนี้ไม่ถูก หวยหรือถูกลอตเตอรี่หนึ่งมีนาคม นะครับ
หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ใหญ่ใจดี ขาดสามตัวนี้ไม่ถูกหวยไม่ถูกลอตเตอรี่ บนล่างพี่น้องงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ศูนย์ นะครับมีศูนย์มีสี่ มีเจ็ด ออก ออกศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ออกสามเจ็ดเจ็ด วันนี้เพิ่นให้ศูนย์ นะครับ สามหก ว่ามีสามตัวนี้บ่ถือลอตเตอรี่เลยพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีทั้งกทม ถ้าว่าเพิ่นจับคู่ให้พร้อม ผู้ใดชอบหลักศูนย์ก็เอาตัวนี้ นะครับ หลักสามก็เอาตัวนี้ นะครับหลักหก ก็เอาเท่านี้ นะเอา ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ สำหรับเลขกทมผู้ใหญ่ใจดี ไม่มีสามตัวนี้ไม่ถูก ลอตเตอรี่ งวดที่ผ่านมาให้ศูนย์ให้สี่ให้เจ็ด ออกที่ห้าศูนย์ ออกที่เจ็ดเจ็ด งวดนี้ให้ศูนย์ ให้สามให้หก หลักสามก็มี ตามตัวจึงหมายชี้เด้อพี่น้องเด้อ หลักหก ก็มีตามตัวเครื่องหมายชี้ หลักศูนย์ก็มีตามตัวเครื่องหมายชี้ ชื่นชอบก็จัดขัดก็ขอให้ผ่าน ทุกอย่างผมนำเสนอเป็นเพียงแนวทาง นะครับสำหรับเลขผู้ใหญ่ใจดีทางกทม ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดี หลายๆท่านที่ส่งมาให้ สำหรับเจ๊นางก็ยังไม่ลงนะครับ ยังไม่ได้ลงให้ สำหรับเลขรัฐบาลไทยของอาจารย์ออกเคยทำได้ เพิ่นจิส่งมาทางเครื่องนั้นเพราะว่าเครื่องนั้นบ่มีเน็ตพี่น้อง ไม่มีเน็ตนะครับ สัญญาณเน็ตเพิ่นตัดไปบ่มีเน็ตก็คือส่งบ่ได้ นะครับก็สิส่งได้แต่เครื่องนี้ อ่ะ เอ้ย มันจะไปอิ่ม แคปหน้าจอไว้พี่น้องไม่มีสามตัวนี้ ไม่ถูกลอตเตอรี่ไม่ถูกหวยกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมีศูนย์มีสามมีหก นะครับหวังว่าพี่น้องคงชื่นชอบ ชอบก็ไปหาจับไปจอง ซื้อสลากกินแบ่งกันเอา นะครับ วันที่ผ่านมาเข่า ทั้งบนทั้งล่าง ห้าศูนย์ เพิ่นให้ศูนย์ให้สี่ให้เจ็ด วันนี้ให้ศูนย์ให้สามให้หก นะครับ
ครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขก็คงจะเบิ่งกันแล้ว นะชอบ ก็ขอให้จัดด้วยพี่น้องเด้อ นะครับเลขเพิ่นก็เข้าดีอยู่ นะครับมื้อนี้ แอบซื้อโอกาสลงให้ มาหกหรือจะมาสามหรือจะมาศูนย์ มาตัวหนึ่งอยู่ในนี่พี่น้องดีบ่ดีมาสองตัวพร้อม เพิ่งว่าผ่านมาก็สองตัว นะครับ อ่ะ ขอสู่กันฟังได้เวลาเวลาแล้ว นะครับขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตาม รับชม และรับฟัง โดนว่าจบคลิป ให้กำลังใจกันพี่น้อง แอดก็สู้ไป สู้ไปสู้ฟันฝ่าอุปสรรค คำเราเสียงพระก็สวดที่ทำวันๆอยู่ พี่น้องทั้งแม่และพี่น้องทั้งองบ่ได้ไปงานศพเพิ่น เพิ่นตายเมื่อคืนนี่ อยากไปอยู่งานเพิ่นก็ก็ ไปบ่ได้ นี่จะฝากเงินไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นเอา เออ เอา ขอบพระคุณหลายๆ นะครับพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลขอบพระคุณพี่น้องทั้งเมืองนอกเมืองนา ขอบพระคุณพี่น้อง เอฟซี ทั่วประเทศ ขอบคุณพี่น้องทั้งบ้านหนองสะเลา ทั้งอำเภอภูเวียง ตลาดหนองแกตลาดโคกสูง นะครับถามทักถามไทยขอบพี่น้องที่โทรมาขอบพระคุณหลายๆพี่น้องที่โทรมาสาม ข่าวสามข่าวด้วยพี่น้องเด้อ นะครับผม Thawi คนเดิมบ่มีอย่างที่จะตอบแทนพระคุณของพี่ของน้อง นะครับอย่างพี่น้องเห็นนี่แหละ เออสู้ไป เออ ฝากไว้น้ำพี่น้อง กำลังแรงใจให้กัน นะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์น้ำนี้นะพี่น้อง แล้วก็สำหรับคลิปนี้ เลขผู้ใหญ่ใจดีสร้างกทม ขอบพระคุณหลายๆเรื่องสำหรับเลขผู้ใหญ่ใจดีขอท่านอายุมั่นขวัญยืนเฮาเจริญเจริญด้วยสาธุ รวมถึงพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ผู้เข้ามาติดตาม ให้มีแต่ความเจริญ นะครับเจ็บ ความไข้ยาที่ได้มีมานะครับมั่งมีสีสุขกัน ไปแล้วพี่น้องเมื่อยแล้วเต้าดอกสวัสดีครับ